สวัสดีค่ะท่านผู้ชมกลับมาพบกันอีกครั้งนะคะกับช่องเกาะติดหวยดังมาแชร์ วันนี้แอดก็ได้รวบรวมเลขเด็ดเลขดังเอามาให้ท่านผู้ชมได้ดูกันอีกเช่นเคยนะคะเรามาดูกันเลยค่ะเริ่มที่อัศจรรย์ วี ไอ พี หนึ่งหกแปดนะคะซึ่งก็ได้สรุปเลขท้ายสองตัวล่างรัฐบาลนะคะงวดประจำวันที่หนึ่งเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ซึ่งก็ให้ตัวเด่นคือหกสามนะคะต่อด้วยเลขรองค่ะมีสามเจ็ด ห้าสามและห้าเจ็ดนะคะส่วนตัวกันก็คือสามสามค่ะรวมห้าชุดเน้นตรงกันตัวกลับนะคะถ้าชอบก็แคปเอาไว้ดูเลยค่ะถ้าไม่ชอบก็ผ่านนะคะ มาต่อกันที่แอดภูมินะคะซึ่งก็ได้ให้เลขท้ายสามตัวงวดประจำวันที่หนึ่งเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบสี่มีตัวเลขคือ แปดเจ็ดห้าและ ห้าเจ็ดสามนะคะ ต่อด้วยเลขท้ายสองตัวค่ะมีเจ็ดห้า เจ็ดสาม เจ็ดแปดและ ห้าแปดนะคะ มาต่อกันที่อาจารย์เทพพิทักษ์โชคนะคะซึ่งก็ได้ให้เลขท้ายสามตัวงวดประจำวันที่หนึ่งเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ซึ่งก็ตรงกับวันพฤหัสนะคะส่วนเลขสามตัวก็มีสองแปดห้า เจ็ดสามห้า ศูนย์หนึ่งห้า และ สี่เจ็ดสามค่ะ ถ้าชอบก็จดเอาไว้ดูเลยนะคะ มาต่อกันที่เลขท้ายสองตัวของอาจารย์เทพพิทักษ์โชคนะคะงวดประจำวันที่หนึ่งเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ซึ่งก็ได้ให้เลขท้ายสองตัวคือ แปดห้า สองสี่ ห้าหนึ่ง และ สามห้านะคะ มาต่อกันที่เลขปลดหนี้นะคะ งวดประจำวันที่หนึ่งเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ซึ่งก็ได้ให้เลขท้ายสามตัวบนคือ ศูนย์หกสอง และ ศูนย์เก้าหก นะคะ ต่อด้วยเลขท้ายสองตัวล่างค่ะ มี เจ็ดสาม สองห้า และ แปดหนึ่ง นะคะ ก็ขอให้โชคดีเฮงๆนะคะ มาต่อกันที่สูตร วี ไอ พี นะคะ งวดประจำวันที่หนึ่งเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ซึ่งก็ให้ตัวเด่นหลักห้านะคะ ส่วนเลขท้ายสามตัวก็มี สี่ห้าสี่ สองห้าเจ็ด สองศูนย์ห้า และ สองห้าแปด นะคะ ตัดสองตัวก็มี ห้าสี่ ห้าเจ็ด ศูนย์ห้า และ ห้าแปด ค่ะ มาต่อกันที่ แอด สิบเก้า นะคะ ซึ่งก็ได้ให้เลขท้ายสองตัวล่าง งวดประจำวันที่หนึ่งเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นั่นก็คือ ห้าหนึ่ง นะคะ ถ้าชอบก็หาซื้อลอตเตอรี่เอาไว้ได้เลยนะคะ เลขสวยค่ะ มาต่อกันที่อาจารย์เด่นกสิกรนะคะ ซึ่งก็ได้ให้เลขท้ายสามตัว งวดประจำวันที่หนึ่งเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นั่นก็คือ ห้าหนึ่งสาม ค่ะ ต่อด้วยเลขท้ายสองตัวบนล่างนะคะ มี หนึ่งสาม ห้าหนึ่ง และ ห้าสาม นะคะ ถ้าชอบก็แคปเอาไว้ดูเลยนะคะ ท้ายนี้ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ทางช่องไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันหรือสิ่งผิดกฎหมายทุกชนิด และอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่ท่านจะได้รับชมคลิปใหม่ๆต่อไป ทางช่องก็ต้องขอขอบคุณแนวทางทุกอาจารย์ทุกๆสำนักด้วยนะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีค่ะ ขอบคุณค่ะ